เวลา16นาฬิกา32นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงคุณหญิงประพัทสอนวัชระหัตยพัฒนเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังวัดไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนคนปรปฐมในพิธียกช่อฟ้าพระวิหารพระพุทธเมตตาประทานพร ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพรชรกิติยาภรณเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสา,าริณีสิริพัฒนมหาวชรราชธิดาได้เสด็จมาสรงวางศิลาฤกษ์พระวิหารพระพุทธเมตตาประธานพรและทรงหล่อพระพุทธเมตตาประธานพรพระประธานประจำวิหารส่วนพระเพลาเมื่อปี2554 โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ไปยังแท่นประดิษฐานช่อฟ้าพระวิหารสุร,รายเจิมปิดทองผูกผ้าสีชมพูคล้องพวงมาลัยแล้วถือสายสูตรยกช่อฟ้าพระวิหารเจ้าหน้าที่กวานช่อฟ้าขึ้นประดิษฐานบนยอดพระวิหารในการนี้ผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธเมตตาประธานพรพระประธานประจําพระวิหารพร้อมลงนามบนแผ่นศิลากับชมนิทรศกาลความเป็นมาของพระวิหารหนึ่งใน าศาสนสถานสำคัญภายในวัดออกแบบโดยนายนัทพงศ์ปิยมาพรนักวิชาการช่างศิลป์ระดับชำนาญการจากสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรเป็นสถาปัตเป็นสถาปตัปาปตยกรรมไทยประยุกต์ตัวพระวิหารมียอดทรงมนดบเป็นเอกลักษณ์ของสถาปตัตยกรรมไทยชั้นสูงหลังคาเป็นแบบจตุรมุกซ้อนสองชั้นแสดงถึงความสง่างามและมิติทางศิลปะอย่างลงตัว ภายในตกแต่งอย่างวิจิตรงดงามเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธเมตตาประธานพรมีขนาดหน้าตักกว้าง5เมตรสูง7เมตรเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่พุทธศาสนิกชนให้ความเคารพศรัทธาโดยสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสเสด็จทรงสเสด็จไปทรงเป็นประธานหล่อพระพุทธเมตตาประธานพรส่วนพระอุระด้วย โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ปลูกต้นรวงพึ่งแล้วประเคนจตุปัจจัยทยธรรมถวายพระสงฆ์กรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนาถวายอดิเรก วัดไผ่ล้อมสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายตั้งขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฎวิทยามหาราชเมื่อปี2393ต่อมาในปี2543พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศมหาภู verses, มิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานวิสุงคามสีมาโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดํารงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎ ราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงตัดไหว้ลูกนิมิตและทรงประกอบพิธีผูกพัทธสีมาณนะอุโบสถเฉลิมพระเกียรติเมื่อปี2545วัดไผ่ล้อมอยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณจากพระบรมสานุวงศ์มาโดยตลอด นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งโรงเรียนพระปริยติธรรมจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้อยโอกาสผู้ประสบภัยพิบัติและรับจัดพิธีชาปนกิจศพฟรีสำหรับผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 นับได้ว่าวัดไผ่ล้อมเป็นศูนย์กลางแห่งการพัฒนาที่ครอบคลุมในทุกด้านทั้งด้านการศึกษาคุณธรรมจริยธรรมการพัฒนาสภาพแวดล้อมและการช่วยเหลือสังคมเป็นแบบอย่างที่ดีและสมควรได้รับการยกย่องในฐานะวัด พัฒนาตัวอย่างโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกฐานะวัดไผ่ล้อมขึ้นเป็นพระอารามหลวงเมื่อปี2568 จากนั้นผู้แทนพระองค์เปิดแผลคลุมป้ายอาคารศูนย์ไต่เทียมวัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงจังหวัดนคนปรปฐมพร้อมชมนิทรรศการซึ่งวัดไผ่ล้อมโดยพระครูประหลัดสิทธิวัดเจ้าอาวาสร่วมกับคณะศิษยานุสิ์จัดสร้างอาคารศูนไตเทียมวัดไผ่ล้อมขึ้นในปี2568เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ป่วยเป็นโรคไต นอกจากนี้วัดไผ่ล้อมยังเป็นสาขาของโรงพยาบาลคนครปฐมให้บริการประชาชนในการเจาะเลือดตรวจเบาหวานวัดความดันและรักษาโรคไตรักษาโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง สำหรับศูนย์ไตเทียมวัดไผ่ล้อมจะเริ่มให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมล้างไตทั้งช่องท้องระยะที่1ตั้งแต่วันที่1ตุลาคม2568กถึง30กันยายน2570าจำนวน24เครื่องและระยะที่2ตั้งแต่วันที่1ตุลาคม2570อีก36เครื่องรวม60เครื่องเพื่อลดความแออัดและลดการรอคอยของผู้ป่วยโรคไตของโรงพยาบาลนครปฐมเพื่อให้ผู้ป่วยโรคไตมีคุณภาพชีวิตที่ ดีขึ้น